สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นลัคนาสิงห์นะครับดวง19วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่25 พฤศจิกายนนี้นะครับถึงวันที่13ธันวาคมนะครับระยะดวง19วันด้วยกันจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังในการดำเนินชีวิตของท่านในการทำการงานธุรกิจของท่านนะครับและก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นของชาวลัคนาสิงห์นะครับส่วนผู้ที่จะดูในแบบราศีก็จะมีคลิปที่ทำควบคู่กันออกมาด้วยนะครับก็เลือกดูได้ตามอัธยาศัยที่ปรารถนานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ในเรื่องของการงานก่อนนะครับการเปิดป้าย9ใบของสำรับแรกนะครับว่าชาวลัคนาสิงห์ดวง19วันนี้นะครับไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกล่าวอะไรกับ ชาวลัคนาสิงห์บ้างนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงิน ต่อไปนะครับของชาวลัคนาสิงห์ไพ่ใบแรกนะครับ จาริออดนะครับในเรื่องของการทุ่มเทในการเปลี่ยนพยายามนะครับที่จะแก้ปัญหาหรือสร้างอะไรที่เป็นการงานธุรกิจของท่านเพื่อให้เกิดความเติบโตนะครับเรียกว่าช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีเกิดขึ้นด้วยนะครับที่ทำให้ชาวราศีสิงห์กว่าไปกับชาวลัคนาสิงห์นะครับอาจจะต้องเดินทางในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านบ่อยนะครับที่จะเกิดขึ้นบางคนก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรือการ เพิ่มเติมในเรื่องของการทำธุรกิจที่ติดต่อกับชาวต่างชาติที่มีเข้ามานะครับที่จะเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะมีการเข้ามาเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆในเรื่องของการจับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ธุรกิจต่างด้านยานยนต์ที่มีเข้ามานะครับกับการเริ่มต้นนั่นเองนะครับที่บอกถึงที่จะสู่ความเติบโตนะครับซึ่งไพ่ หนึ่งเหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับกับการเริ่มต้นที่จะไปสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งในอนาคตในทิศทางที่ดีนะครับ เด็กคนว่างานมีโอกาสในเรื่องของการได้เริ่มต้นมีงานทำนั่นเองนะครับแล้วก็งานก็มีเยอะ Ten of Wands นะครับ10ไม้เท้านะครับต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับในช่วงนี้ก็อย่างที่ไพ่ The Chariot ของการทุ่มเทหัวใจในการเพียรพยายามต่อสู้นะครับแล้วก็งานก็มาเยอะก็ต้องรับผิดชอบเยอะในช่วงนี้นะครับเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยหยาดเหงื่อพอสมควรนะครับที่จะต้องทุ่มเท นะครับ แล้วก็ Temperance นะครับในการเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลอะไรที่เกิดขึ้นสู่ความมั่งคั่งสู่ความเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ก็เติมเต็มในทิศทางที่ดีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็ได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ The Hierophant นะครับ สิ่งที่เหมาะสมคู่ควรที่เกิดขึ้นไปอย่างถูกต้องตามการลองคลองธรรมในทิศทางที่ดี ให้สู่ความเติบโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีพลังบุญบารมีคุณความดีของท่านที่ทำนะครับก็ช่วยหนุนส่งให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานในเรื่องธุรกิจของท่านนะครับ Five of Wands ไม้เท้านะครับแม้จะ งานจะเกิดความสมดุลอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการทำงานก็ย่อมจะมีนะครับโดยเฉพาะการทำกับคนหลายๆคนนะครับหมู่มากหรือที่ทำงานมากกว่าตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับก็ย่อมจะมีในเรื่องของการ อะไรที่อาจจะเข้ามาแทรกเป็นปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นต่างอะไรที่อาจจะไม่ตรงกันก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเข้ามาแต่ก็ต้องมีการปรึกษาหรือคุยกันนะครับที่จะส่งผลให้ไปสู่ของเป้าหมายของความสำเร็จในทิศทางที่ดีร่วมกันนั่นเองนะครับและก็เดอะฟูนะครับความสดใสเบิกบานในช่วงนี้แม้จะมีภาระเยอะก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีความสุขเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีปัญหายุ่งยากในเรื่องของการงานนั้นก็ตามแต่ก็ทำให้ท่านนั้นสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็มีความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีที่จะเดินไปของการทำงานการดำเนินธุรกิจของท่านนะครับ ด้วยความสดใสเบิกบานก็เรียกว่าไม่เก็บอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาให้เป็นกังวลใจนั่นเองนะครับจะ เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนั่นเองความเป็นเดอะซันนะครับก็เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับการได้รับแก้ปัญหาอะไรนะครับอะไรที่เป็นความย้อนแย้งกันก็จะมีการเรียกประชุมกันคุยกันปรึกษาหรือกันวางระบบในทิศทางที่ดีนั่นเองในการที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะหาแนวทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตความสำเร็จร่วมกันในทิศทางที่ดีที่มีเป้าหมายเดียวกันที่รออยู่กับความสำเร็จนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่ ได้รับการแก้ไขแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดีอยู่แล้วก็ยิ่งพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับที่มันมีปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จกับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็จะมีในเรื่องของการปรับสถานที่ปรับฮวงจุ้ยอะไรให้เป็นเหมาะสมในช่วงนี้นะครับเพื่อให้มันสดใส สิ่งดีๆดึงดูดพลังดีๆเข้ามานะครับเพื่อสร้างพลังให้เหมือนกับเดอะซันส่องแสงเข้ามาสู่แสงสว่างในทิศทางที่ดีนะครับก็การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโต๊ะเตาที่ทำงานหรือในเรื่องของสายการงานก็จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งต่างๆให้เหมาะสมนะครับอาจจะมีการบางคนก็มีการเรื่องของการเลื่อน แผนกนะครับเปลี่ยนแปลงไปที่ดียิ่งขึ้นมีการได้รับการพัฒนาปรับเงินเดือนปรับระดับขั้นการงานของท่านเป็นในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สู่การเติบโตอย่างมั่นคงอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ไปใบที่9นะครับที่เกิดขึ้นPage of Cups เด็กถือถ้วยนะครับการที่นำอะไรที่เป็น สิ่งใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับบางที ชาวลัคนาสิงห์นะครับอาจจะบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่เคยนำมาใช้ในเรื่องของการดูแลการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็จะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกแหวกแนวออกไปที่ไม่เคยนำมาใช้เป็นเทคนิคใหม่ๆอะไรการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับในการที่จะนำมาเสริมพัฒนาให้มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบที่9ขึ้นมาก็คือการไม่อยู่นิ่งนะครับอะไรที่มันเหนือคาดคิดนะครับหรืออะไรที่มันแตกต่างไปจากที่เคยพบเคยเจออะไรที่มันนอกเหนือไปจากที่ปุถุชนทั่วไปเขาใช้กันนะครับก็จะนำมาเสริมเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับบางทีก็ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังของบุญบารมีช่วยหนุนส่งให้ท่านพบกับเส้นทางอะไรใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆที่มันมีคุณค่าเป็นเส้นทางของสิ่งดีๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมมาแก้ไขมาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลให้เกิดขึ้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของการงานของ ชาว ลัคนาสิงห์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับการที่จะส่งเสริมเปลี่ยน เดินหน้าไปด้วยความสดใสด้วยความเบิกบานด้วยความเติบโตนะครับแต่ก็สร้างดึงดูดพลังของการงานที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีงานออเดอร์เข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับการให้บริการใดๆก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้นก็มีการพัฒนา ขยับขยาย <coughs> ก่อไปครับ <coughs> มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับที่จะ สร้างเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาสิงห์ในช่วง19วันนี้นะครับก็เป็นสิ่งช่วงที่ดีที่ท่านนั้น แม้จะสำเร็จอยู่แล้วในเรื่องของการงานของท่านแม้จะมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับมีการทุ่มเทเอาใจใส่อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่จะให้เติบโตมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ธุรกิจการงานก็รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ปลอดโปร่งสร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาว ลัคนาสิงห์นะครับในช่วง 19 วันนี้นะครับการเงินจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อการงานได้รับการ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับโอกาสใหม่ๆคนว่างงานก็มีงานทำนะครับบางคนก็ขยับขยายเพิ่มธุรกิจใหม่เข้ามาเพิ่มเส้นทางรายได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ Four of Swords สี่ดาบนะครับความมั่นคงความนิ่งตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่ปลอดภัยจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหานะครับ ก็ทำให้ มีความมั่นคงในเรื่องของ การเงินที่มีความปลอดภัยอยู่เสมอนั่นเองนะครับแล้วก็ Eight of Pentacles 1เหรียญนะครับก็ขึ้นมาเหมือนกับในเรื่องของ การงานนะครับที่1เหรียญขึ้นมานะครับในเรื่องของการได้ รับความมั่นคงที่มีมูลค่าในเรื่องของรายได้รายรับในทิศทางที่ดีนะครับกับการเริ่มต้นกับการมีรายได้เข้ามาเส้นทางใหม่ๆของการมีเงินเข้ามานะครับเงินที่ก้อนโตๆรายได้ที่จะส่งผล ที่ดีเข้ามาบางคนก็มีโชคมีลาภนะครับในช่วง19วันนี้นะครับที่อาจจะเงินแบบฟลุกๆที่ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับเงินก้อนโตๆนะครับบางคน อาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่มีเงินก้อนโตๆเข้ามานะครับอาจจะโครงการอะไรใหญ่ๆที่เป็นโครงการใหม่ๆเริ่มต้นที่จะสร้างในเรื่องผลรายรับรายได้ผลกำไรในทิศทางที่ดีที่เป็นเงิน ก้อนโตๆนะครับที่ท่านจะได้รับให้กับชาวลัคนาสิงห์ในช่วง 19 วันนี้นะครับ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับหรือบางคนก็มาทั้งสองทางก็ได้นะครับทั้งเส้นสายการงานที่ส่งผลในเรื่องของเงินมากนะครับแล้วก็ทั้ง เส้นทางของโชคลาภลอยนะครับเงินแบบพลุกๆที่มากับเงินก้อนโตๆให้ได้รับนะครับ การจบสถานการณ์อะไรที่เป็นความยุ่งยากนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ รู้สึกความเจ็บปวดในเรื่องของการเงิน ก็จะจบสถานการณ์นั้นลงนะครับก็เรียกว่ามีเส้นทางใหม่ๆก็มาเสริมให้ออกจากสถานการณ์ของความเจ็บปวดนั่นเองนะครับแล้วก็ไปต่อมานะครับ The Moon นะครับ The Moon ในเรื่องของความวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อไพ่อาจจะขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังด้วยในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงของถ้าไม่ระมัดระวังก็เรียกว่าได้ลาภเสียลาภก็ได้นะครับแล้วก็ The Lovers นะครับ เส้นสายของอาชีพที่จะสร้างรายได้ก็มาเสริมเพิ่มเติมบางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ของ อย่างที่ว่านะครับแม้จะมีงานมั่นคงอยู่แล้วเดี๋ยวรายได้ที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีเส้นทางใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติม นะครับอย่างต่อเนื่องก็ทำให้มีเงินเข้ามาหลายๆเส้นทางมาเสริมเพิ่มเติมไม่มีรายรับรายได้นะครับช่วงนี้การที่มีโชคมีลาภเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับบางทีบางช่วงก็ได้ก้อนไต่เงินโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะครับบางช่วงก็จะมีเข้ามาแบบ ก้อนที่อาจจะไม่มากมายแต่เป็นระดับปานกลางของการมีโชคมีลาภนะครับก็เรียกว่าในช่วงนี้ก็ส่งผลในเรื่องของโชคลาภก็มาเป็นระยะนะครับอาจจะไม่ใช่หนเดียวแล้วก็จบสิ้นลงไปในเรื่องของการมีโชคลาภนะครับของชาวลัคนาสิงห์นะครับบางทีก็อาจจะพอได้รับเงินโชคลาภก้อนโตแล้วก็อาจจะมีก้อนที่อาจจะน้อยกว่าสักนิดเข้ามาเสริมเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้ท่านได้รับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะครับที่ ไพ่10ดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่เดอะมูน ขึ้นมานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยที่ชาวลัคนาสิงห์ต้องรอบคอบนะครับในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะเป็นช่วงของการได้ลาภเสียลาภก็ได้นะครับที่ท่านไม่ระมัดระวังนะครับทุกสถานการณ์นั้นเราสามารถป้องกันแก้ไขได้นะครับเพื่อไม่ให้ เราเสียโอกาสหรือเสียลาภไปนะครับ เงินที่มีอยู่ที่เข้ามาแล้วก็รักษาผลประโยชน์เอาไว้อย่างมั่นคงนั้นก็คือให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่มีสติพร้อมอยู่เสมอนะครับการคิดกังวลนั้นบางทีก็ทำให้เราคิดอะไรทำอะไรพลาดได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเรามีความสดใสเบิกบานนะครับให้มีอารมณ์เบิกบานในทุกๆเวลานะครับทำความรู้สึกที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต กับร่วมกับผู้อื่นนะครับก็ให้มีความสุขเบิกบานนะครับแล้วก็กับคนรักอะไรหรือคนที่เรารักเรา รู้สึกดีๆนะครับก็ให้มีความมอบรู้สึกดีๆในทุกๆวันก็จะเป็นสร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นกับเรานะครับจะไม่มีความขุ่นข้องหมองใจเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ชีวิตเราก็จะมีความสดใสเบิกบานนะครับคิดอะไรรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับจะทำให้เราปลอดภัยนะเองนะครับก็เรียกว่า จะมี ให้เรารู้จักสงบนิ่งนะครับการใช้ ความสยบ กับสถานการณ์ต่างๆด้วยการนิ่งคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยนั่นเองในเรื่องของการเงินที่จะรักษา ทรัพย์สินเงินทองของท่านไว้ให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือน ให้ชาวลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ระมัดระวังท่านอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่หรือทรัพย์สินที่มันเป็นมูลค่าที่พอสมควรได้เช่นกันนะครับที่ทำให้ท่านนั้นบาดเจ็บพอสมควรได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ได้โชคโดยเฉพาะพอได้โชคลาภมาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับที่ อาจจะเข้าสถานการณ์ที่ทำให้ได้ลาภแล้วก็เสียลาภได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะได้ลาภมาหรือไม่ได้ลาภมาก็ให้ทุกๆวันทุกเวลาให้อยู่ในสถานการณ์ของความมีสติอยู่เสมอนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องของการเงินจะจับจะใช้จะจ่ายอะไรก็ให้มีความรอบคอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะปลอดภัยในเรื่องของการเงินในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักนะครับของชาวลัคนาสิงห์ในช่วงนี้นะครับ Nine of Swords นะครับในเรื่องของการมีเป้าหมายในเรื่องของความรักแต่ว่าอาจจะใจร้อนอารมณ์ร้อนต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้การทำอะไรอยู่นั้นปลันเล่นนะครับบางทีก็คิดปั๊บตัดสินใจปุ๊บที่ตัดสินใจอะไรออกไปเร่งด่วนโดยไม่วิเคราะห์ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ให้อย่างรอบคอบอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวลัคนาสิงห์นะครับที่อาจจะทำให้ท่านตกอยู่ในสถานการณ์ของ ความอึดอัดก็ได้นะครับที่อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น กลืนไม่เข้ากลายไม่ออกก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวลัคนาสิงห์นะครับ แล้วก็ Ten of Cups 10ถ้วยนะครับคนที่อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขเบิกบานดีนะครับก็มีความสุขมีความสำราญ นะครับก็จะไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆกับการสร้างอนาคตสร้างงานสร้าง เงินในทิศทางที่ดีที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ Three of Pentacles นะครับก็อาจจะมาคิด การวางแผนอนาคตของการดำเนินชีวิตให้การงานนั้นมีความมั่นคงมีความเติบโตนะครับที่จะสร้างเงินเข้ามา ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีเพื่อให้ชีวิตในครอบครัว หรือ ถ้าใครที่อยู่ตัวเดียวก็ให้มีความสุขมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็ยังไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักที่จะให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ Justice นะครับ บางคนก็ยังเลือกสเปคยากนะครับของคนโสดที่ยังไม่มีความรักที่ดีๆเข้ามานะครับหรืออาจจะมีการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบมากมายอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อที่จะ ให้ดูรักที่จะเข้ามานั้นได้เป็นรักของความมั่นคงนะครับก็จะใช้เวลาไตร่ตรองอยู่พอสมควรในช่วงนี้ก็ยังไม่เกิดความรักขึ้นสำหรับคนโสดบางคนบางท่านนะครับก็ยัง นั่งอยู่กับบัลลังก์ความโสดแล้วก็ดูไปเรื่อยๆในการที่จะ มองหาถ้าเข้ามานะครับเพื่อจะวิเคราะห์ความเหมาะสมนั่นเองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับ ความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าที่ผ่านมานะครับบางคน อาจจะมีในเรื่องของ ปัญหาความยุ่งยากนะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในสถานการณ์ของคืนไม่ก้าวกายไม่ออกนั่นเองนะครับอาจจะด้วยอารมณ์ร้อนอารมณ์หงุดหงิดอะไรเข้ามาทำให้หงุนงันพันเล่นง่ายนะครับที่ทำให้ที่ผ่านมาของชาว ลัคนาสิงห์บางท่านนะครับบางคู่หรือคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของความอึดอัดเกิดขึ้นนะครับก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับความเหมาะสมก็จะเข้ามามีการคุยกันปรึกษาหรือกันในทิศทางที่เป็นแนวทางที่จะไปให้เกิดความเหมาะสมยุติธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับในความรักที่จะให้เกิดความเหมาะสมนั่นเองบางคนก็อาจจะมีการตัดสินใจในช่วงนี้ในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นในช่วง19วันนี้นะครับใครที่คบกันอยู่บางทีก็เพื่อให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นความอึดอัดคือความไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับบางคนก็มีความหวาดระแวงอะไรอยู่ในสถานการณ์ของการคบกันกลัวว่ารักจะไม่สมหวังกลัวรักจะมีปัญหานะครับก็จะมีการตัดสินใจกันตกลงปลงใจกันที่จะร่วมกันจดทะเบียนสมรสเพื่อเกิดความมั่นคงนั่นเองนะครับหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วนะครับเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วบางทีก็ยังไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็จะมีการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็จูงไม้จูงมือกันเพื่อไปจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับที่จะมีเข้ามาให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายนั่นเองนะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะมีความสุขเบิกบานนะครับที่เป็นปัญหาผ่านมาก็ได้รับการแก้ไขเพื่อเอามาดูแล เอาใจใส่กันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคู่รักก็มีความสุขเบิกบานนะครับ ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นประกายเจิดจ้าในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของความรักความสัมพันธ์ออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากนะครับในช่วงนี้ถ้าว่าวันไหนอารมณ์หงุดหงิดก็พยายามนะครับอะไรที่มัน เคยใช้แบบอุ่นนั้นปันเล่นก็ระงับออกไปนะครับก็จะทำให้ชีวิตของการเป็นคู่ความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะมีความสุขเติบโตในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ และก็นี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรัก โดยพอประมาณทั้งหมดนี้ของชาวลัคนาสิงห์นะครับในช่วง19วันตั้งแต่วันที่25พฤศจิกายนจนถึงวันที่13ธันวาคมนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ